สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม Tee Pattaya ฮะสวัสดีครับสิทธิ์สวัสดีครับ วันนี้พอดีดูในเพจนะพอดีมี
FC
ใช่เขาทักมาว่าให้มาช่วยเหลือมีน้องคนหนึ่งนะฮะที่เขาทำงานแล้วเขาสู้ชีวิตมากนะฮะ
ครับผม
ก็บริเวณนี้อยู่ที่ซอยสุขุมวิท
ซอยสุขุมวิท67ครับผมอืม
67 นะ ก็อยู่ในพัทยานะฮะถ้าเกิดว่าใครที่ได้ดูคลิปนี้นะต้องขอบคุณทุกคนนะที่ว่าดูคลิปนี้จบนะฮะก็เดี๋ยวเราไปช่วยน้องดีกว่านะไปอุดหนุนเพราะว่าน้องเขาจะขาย
ใช่ใช่พี่
ข้าวโพด
ขายข้าวโพดข้าวโพดต้มนะครับผม
ข้าวโพดต้มอยู่ที่เขาจะเดินขายอยู่แถวซอยบัวขาวเลยนะฮะถ้าเกิดเจอน้องคนนี้ก็นะฮะ
อืม
ไปอุดหนุนน้องหน่อยเนาะ
ฝากช่วยอุดหนุนน้องหน่อยเนาะโอเคครับ
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไป น่าจะอยู่ตรงนี้นะฮะอยู่แถวๆนี้นะฮะแถวๆนี้ก็เป็นโซนที่ว่า ดูบรรยากาศมันจะเป็นแบบ เป็นห้องเช่านะเป็นใช่เป็นห้องเช่านะฮะ
ห้องเช่าหมู่บ้านเลยเล็กๆครับผมห้องแถวติดกันเลยนะครับผม
ขอเป็นห้องแถวไปดูกันว่า อยู่นี่เองไป สวัสดีครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ เราขายอะไรเอ่ย
ขายข้าวโพดต้มค่ะ
โคตรโต
ขายข้าวโพดต้มนะ
ค่ะ
ปกติแล้วเราขายอยู่ที่ไหนนะ
ซอยบัวขาวค่ะ
ซอยบัวขาวนะวันหนึ่งขายได้เยอะไหมพี่ถามจริง
ไม่ได้เยอะพี่ ประมาณสัก500-600อย่างเงี้ย
อันนี้คือเป็นห้องเช่าใช่ไหม
เป็นที่คือว่าเช่าที่ปลูกอ่ะ
เช่าที่แล้วปลูกเอง
ใช่ค่ะ
แล้วปกติเนี่ยขายอย่างเงี้ยอยู่ประมาณเท่าไหร่
อันเนี้ย20ถุงมันอยู่600อะค่ะ
ไม่ใช่คือถุงละ
ถุงละ30ค่ะ
30 ก็คือ
ค่ะ
เดินขายหมดนี่เลย
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งขายหมดไหม
หมดไหมก็หมดมั่งไม่หมดมั่งอะค่ะ
หมดบ้างไม่หมดบ้างแล้วทนตอนนี้คือพอเจอวิกฤตโควิดนะ
ค่ะ
ปกติแล้วแต่ก่อนเราทำอะไรอยู่
ตอนแรกหนูเก็บของเก่าเก็บของเก่าไม่ได้ก็มาเปลี่ยนขายข้าวโพด
เก็บของเก่า เก็บของเก่าไม่ได้ขายข้าวโพด
เก็บของเก่า
ค่ะ
เอาก็ถือว่า ขายยากไหม
ก็ยากอยู่นะคะ ตอนเนี้ย
ฝรั่งก็น้อยนะด้วยเนาะ
ค่ะ
ก็พี่เต้ก็รู้ว่าเราแบบนะสู้ชีวิต
ค่ะ
คือจริงๆพี่เต้ก็ไม่ได้รวยอะไรมากมายเนาะแต่ว่าก็อยากจะช่วยอุดหนุนเนาะ แล้วก็นี่ก็สิทธิ์
ครับผม
สิทธิ์ ถุงละ30ใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม
มันกี่ถุงทั้งหมดฮะสิทธิ์ลองนับดิ
หมด 20ถุงค่ะ
วันนี้มาทำกิจกรรมกับพี่ได้ไหม
ได้ค่ะ
พี่เหมาหมดเลย
ค่ะ
แล้ว พี่อยากให้เรา ไปกับพี่แล้วเดินแจกคนแถวนี้โอเคไหม
โอเคค่ะ
ได้ไหม
ได้ค่ะ
นะเรามาทำ
หากวันนี้จะเจอปัญหาเท่าไร จับมือไว้ก้าวผ่านมันไปด้วยกัน ไม่ว่าฉันและเธอ จะเจอปัญหาอะไร ยิ้มรับไว้ สู้ไปในโชคชะตา ไม่ว่าฟ้าและดินจะเปลี่ยนผัน จากวันนั้นจะมีเรื่องร้ายเข้ามา ที่ตรงนี้ฉันยืน จะมีกันเสมอ ขอให้เธอเชื่อใจพวกเรา ไม่ว่าเธอจะเดือดร้อน ร้อนหนาวสักเท่าไหรจะส่งใจไปหาเธอ ที่ตรงนี้ยังมีฉันอยู่เสมอ ไม่ว่าเธอโดดเดี่ยวอ้างว้างยังไง ฉันยังสู้เพื่อเธอ ด้วยรักและห่วงใย จับมือไว้ ก้าวผ่านไปด้วยกัน อดทนอีกสักนิด อีกก้าวหนึ่งจะถึงฝัน เชื่อในฉัน สักวันคงเป็นของเรา ที่ตรงนี้ยังมีฉันอยู่เสมอ ไม่ว่าเธอโดดเดี่ยวอ้างว้างยังไง ฉันยังสู้เพื่อเธอ ด้วยรักและห่วงใย จับมือไว้ ก้าวผ่านไปด้วยกัน ที่ตรงนี้ยังมีฉันอยู่เสมอ ไม่ว่าเธอโดดเดี่ยวอ้างว้างยังไง ฉันยังสู้เพื่อเธอ ด้วยรักและห่วงใย จับมือไว้ ก้าวผ่านไปด้วยกัน จับมือไว้ ก้าวผ่านไปด้วยกัน
ครับผมวันนี้ก็ดีใจไหมฮะที่ได้มาช่วยเหลือน้องที่เขาขายข้าวโพด
เออดีใจรู้สึกดีมากเลยพี่เพราะว่า
ถ้าเกิดว่าใครนะฮะที่ ผ่านไปในซอยบัวขาวใช่ไหมน้องเขาจะขายอยู่เพราะว่าจะมีลูกชายเล็กๆด้วยฮะ
มีเด็กเล็กด้วยคนหนึ่ง
ใช่ก็รู้สึกดีฮะที่ได้มาช่วยนะฮะก็จบไปละ
จบไปอีกหนึ่งภารกิจครับโอเคมากเลย
โอเคไหม เหนื่อยไหมตอนหิ้วเหนื่อยไหม หนักไหม
ถามว่าเหนื่อยไหมแต่รู้สึกแบบ
รู้สึกดีนะ
รู้สึกดีกว่าครับผม
หนักไหมรู้สึกหนักไหม
หนักนะพี่
จริงๆมันก็อุ้ยหลายเยอะนะ
เยอะครับผม
ก็ถ้าเกิดทั้งหมดก็600นะก็ให้ไป 2,000 นะ
ให้ไป 2,000บาท
ก็ถือว่า แต่ไม่รู้ว่าเพราะว่าบางทีลูกค้าเงียบเนาะอาจจะขายไม่ได้นะทั้งหมดเนาะวันหนึ่งนะ
ตอนนี้รู้สึกว่าจะเงียบด้วยนะครับผม
เงียบใช่ไหมฮะ
ที่ซอยบัวขาวจะเงียบมากเลยพี่ตอนช่วงนี้
เงียบมาก น้องเขาอยู่ซอยบัวขาวนะฮะแต่ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่นะ
คลิปหน้าครับผม
คลิปหน้าเรามีช่องไหมมีใช่ไหมฮะชื่ออะไรฮะ
มีครับผมมีก็ช่อง WFL นะครับผม WFL Channel นะครับผมเป็นช่องวงดนตรี
โอเค วงดนตรีนะฮะ
เล็กๆนะครับผม
ก็ฝากด้วยนะครับฝากด้วย
ฝากติดตามด้วยนะครับผม
โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ